ต่อไปก็เป็นการบรรยายสรุปในตอนที่ สิบห้าจุดสาม นะครับ เรื่องของระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ก็จะพูดถึงสถาปัตยกรรมนะครับ การจัดการ process แล้วก็การจัดการหน่วยความจำนะครับ ในส่วนของสถาปัตยกรรมของ Linux นะครับ ก็จะมีลักษณะเดียวกันกับ ระบบปฏิบัติการทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีส่วนของ kernel แล้วก็ส่วนของ ตัว user process นะครับ user process เนี่ยก็จะมี ส่วนของ compiler โปรแกรม utility ของผู้ใช้ process ของผู้ใช้ แล้วก็ ตัว โปรแกรมในการจัดการระบบนะครับ แล้วก็มี library ของระบบนะครับที่ ตัว ส่วนต่างๆนะครับ สามารถจะใช้งานร่วมกันได้นะครับ ส่วนถัดมาก็เป็น kernel ของ Linux นะครับ ก็เป็นส่วนที่ ให้บริการอยู่ระหว่างตัว user process กับตัวฮาร์ดแวร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของ kernel Linux เนี่ย ก็จะมีส่วนที่เรียกว่า module kernel ที่โหลดได้นะครับ ส่วนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโมดูลที่สามารถจะ นำเข้าหรือว่า นำออก ตัวโมดูลต่างๆได้ณขณะที่ เครื่องเซิร์ฟเวอร์กำลังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เมื่อจะมีการนำเข้า โมดูลหรือว่านำออกเนี่ยจะต้อง พอทำเสร็จเนี่ยเขาจะต้อง restart เครื่องนะครับ แต่ตัวโมดูลประเภทนี้นะครับ สามารถจะ นำเข้าหรือว่านำออกได้ในขณะที่เครื่องทำงานอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพขยายของตัว kernel นะครับ ซึ่งด้านบนของ kernel เนี่ยก็จะมีคำสั่งเรียกระบบนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมประสานระหว่างส่วนของ user mode กับตัว kernel นะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างของ kernel เนี่ยก็จะมี interrupt กับตัวส่งต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่เชื่อมประสานกับตัว kernel กับตัว hardware ที่อยู่ด้านล่าง ในส่วนของ kernel นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆนะครับ ก็มี component input output นะครับ component การจัดการหน่วยความจำ แล้วก็ component การจัดการ process นะครับ ในส่วนของ component input output นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของระบบไฟล์เสมือนนะครับ driver ของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น driver ของ ระบบเครือข่าย driver ของอุปกรณ์ ที่นำมาเชื่อมต่อกับ ระบบทั้งหมดนะครับ มีเรื่องของระบบไฟล์ด้วยนะครับ มีตัวจัดการจัดลำดับ input output driver ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในส่วนของ component การจัดการหน่วยความจำนะครับ ก็ จะมีทั้งการจัดการหน่วยความจำเสมือนอมีการจัดการเรื่อง paging เรื่องการแทนที่หน้านะครับ มีการ cache หน้า ส่วน process ส่วนการจัดการ process นะครับ ก็จะมีตัวการจัดการตัว signal หรือว่าสัญญาณของ process นะครับ มีการสร้างการหยุด process การจัดลำดับ process นะครับ ในส่วนของ process นะครับ อของ Linux เนี่ยนะครับ ก็จะมี ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็น text นะครับ text เนี่ยจะเป็นตัว เก็บข้อมูลโค้ด คำสั่งต่างๆนะครับ ส่วนถัดมาด้านบนขึ้นไปนะครับก็จะเป็นตัว Data นะครับกับ บี เอส เอส นะครับ ตัว Data เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแหล่งที่เก็บข้อมูลที่ที่มีการกำหนดค่าเริ่มต้น นะครับ ส่วน บี เอส เอส นะครับก็จะเป็น ข้อมูลที่ไม่มีการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับก็คือเป็นข้อมูลที่ เกิดขึ้นขณะที่ ที่ process ทำงาน นะครับ อธิบาย process นะครับตัว process เนี่ยเองเนี่ยก็จะมีตัวอธิบายนะครับว่า มันมีข้อมูลลักษณะยังไงบ้าง อันแรกนะครับคือ พารามิเตอร์การจัดการลำดับ process นะครับก็จะเป็นพารามิเตอร์สำหรับจัดลำดับ process ที่ที่ทำงานอยู่นะครับ อันที่สองคือ พื้นที่หน่วยความจำนะครับก็ จะเป็นพื้นที่ตัวระบุว่าพื้นที่หน่วยความจำของ process เนี่ย มีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อมาคือสัญญาณนะครับสัญญาณก็คือเป็น ข้อมูลที่เอาไว้จัดการสัญญาณที่ process ได้รับนะครับ ข้อสี่คือ register เครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ เอาไว้เก็บสถานะการทำงานของ process นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น สถานะของคำสั่งเรียกระบบนะครับก็ เป็นสถานะของข้อมูลเกี่ยวกับคำสั่งเรียกระบบที่ process ใช้งานอยู่นะครับ ถัดมานะครับก็เป็นตัวอธิบายตารางตัวอธิบาย process นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของของไฟล์ที่ process ใช้งานอยู่ นะครับ ต่อมาก็เป็นข้อมูลทางบัญชีนะครับเป็น ข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวชี้ไปยังตารางเก็บข้อมูลนะครับเวลาที่ ซี พี ยู ของระบบและผู้ใช้เนี่ยใช้งานอยู่นะครับ ต่อก็เป็น kernel stack นะครับก็เป็น ตัวชี้ stack สำหรับการใช้งานของ kernel ของ process เองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว Betterlet นะครับก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆนะครับอย่างเช่น รหัสผู้ใช้รหัสกลุ่มนะครับ หมายเลข process เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสถานะของ ของ process นะครับก็ ใน process ของ Linux เนี่ยก็จะเริ่มจาก process การสร้าง process นะครับแล้วก็มาอยู่ใน สถานะที่เรียกว่า active นะครับ เมื่อพร้อมใช้ ซี พี ยู นะครับก็จะไปอยู่ในสถานะ running ก็คือถูก run ถูกทำงานนะครับ เมื่อถูก เมื่อหมดเวลานะครับหรือว่า ถูกขัดจังหวะก็จะกลับไปที่สถานะ active นะครับ เมื่อหมดเวลาใช้ ซี พี ยู นะครับก็จะ จะมาอยู่ในสถานะ expire นะครับแล้วก็ จากสถานะ expire เนี่ยก็สามารถจะกลับเข้าไป อยู่ในสถานะ active เพื่อจะ รอใช้ ซี พี ยู ต่อไปนะครับ ตัว process ที่ที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยนะอาจจะถูกบล็อกก็ได้นะครับ แล้วก็จะถูกไปอยู่ในสถานะ sleeping นะครับเมื่อยกเลิกเมื่อถูกยกเลิกการบล็อกก็ สามารถจะกลับไปที่สถานะ active เพื่อรอใช้ ซี พี ยู ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อ process ถูกหยุดถูกส่งสัญญาณให้หยุดนะครับด้วยเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ที่สถานะ stop นะครับ เมื่ออยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเนี่ยก็จะถูกให้ส่งให้กลับไปทำงานต่อ ซึ่งจะไปอยู่ที่สถานะ active เพื่อรอใช้ ซี พี ยู นะครับ หรือว่าจะถูกให้อยู่ในสถานะซอมบี้นะครับก็คือเป็นสถานะที่ ได้รับสัญญาณให้ออกนะครับหรือว่าให้ยกเลิกทำงานนะครับ สถานะ dead ก็คือสถานะที่ต้องออกจากระบบนะครับ หน่วยความจำของ Linux นะครับก็แบ่งเป็น สามโซนนะครับก็คือโซน ดี เอ็ม เอ สามสิบสอง คือเป็นโซน เอาไว้สำหรับอุปกรณ์ เก่าๆนะครับ แล้วก็โซน normal คือเป็นโซนที่ใช้งานโดยปกติทั่วไปนะครับ โซน movable คือเป็นโซนที่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้นะครับ ในส่วนของการจัดสรร พื้นที่หน่วยความจำนะครับก็จะ Linux เนี่ยจะแบ่งหน่วยความจำออกเป็นบล็อกๆนะครับ ในรูปแบบของสองยกกำลังนะครับอันแรกบล็อกขนาดแรกก็คือ สามยกกำลังศูนย์คือหนึ่งบล็อกแล้วก็เป็นสองยกกำลังหนึ่งคือสองบล็อกสองยกกำลังสี่คือสี่ สองยกกำลังสองคือสี่บล็อกนะครับจะเป็นลักษณะสองยกกำลังไปเรื่อยๆนะครับก็ process ใดที่ ขอใช้บริการเนี่ยก็จะมาเลือกดูว่า ใช้บล็อกขนาดไหนก็จะให้ พื้นที่หน่วยความจำไปใช้นะครับ แล้วก็ในหน่วยความจำเสมือนของ Linux นะครับก็ จะแบ่งเป็นตารางเพจเช่นเดียวกับระบบการทั่วไปนะครับก็จะมีเป็นระดับระดับ นะครับเพื่อจะ เข้าถึงตัวหน่วยความจำหลักได้นะครับ เมื่อมีการใช้งานนะครับ ตัว เพจที่ เพจหน่วยความจำที่ process ใช้งานเนี่ยนะครับ ก็จะมีการสลับเข้าแล้วก็เมนเอาออกเพื่อให้ หน่วยความจำเนี่ยมีการเพียงพอนะครับก็ เพจที่ใช้งานอยู่ก็จะอยู่ที่ active list นะครับเพจที่ไม่ถูกใช้งาน ก็จะอยู่ที่ inactive list นะครับก็สามารถจะ สลับ ระหว่าง active list กับ inactive list ได้นะครับขึ้นอยู่กับการทำงานนะครับ แล้วก็ถ้ามีการเรียกคืนหน่วยความจำก็จะถูกจะถูกไปเก็บที่หน่วยความจำสำรองนะครับแล้วก็ในหน่วยความจำสำรองเนี่ยก็สามารถจะสร้างเพจใหม่ เพื่อให้โปรแกรมใช้งานได้แต่ว่าจะเข้าไปอยู่ใน inactive list เท่านั้นนะครับ สำหรับการบรรยายในหน่วยที่ สิบห้า นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับยังมีส่วนอื่นที่นักศึกษาจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจากเอกสารการสอนนะครับขอให้นักศึกษาโชคดีในการสอบแล้วก็ทำข้อสอบได้ผ่านนะครับ